คนโง่นั่นมันไม่อาจจะเห็นว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์ทรมาน ยังมีส่วนที่น่ารักน่ายึดถือน่าพอใจอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่อยากตาย ไอ้พวกที่ทำบุญไม่มากมากเชื่อว่าตายแล้วไปอยู่สวรรค์วิมานมันก็ยังไม่อยากตาย
ปัญหานี้นะฮะไม่ทราบว่าจะมีความสัมพันธ์กันไหมที่ว่ามนุษย์เกิดมามีความทุกข์มากกว่าความสุข ชีวิตต้องทนทุกข์ทรมานกับสภาพความเป็นอยู่ทั้งทางกายและทางใจ แต่เหตุใดมนุษย์เราจึงไม่อยากตาย เพราะอะไร
สรุปความว่ายังไง
เอ่อคือ
ปัญหาของคุณสรุปความว่ายังไง
กลัวตายฮะทั้งทั้งที่ ชีวิตนี้มีแต่ความทนทุกข์ทรมาน แต่มนุษย์เราก็ยังไม่อยากตาย
คนโง่นั่นมันไม่อาจจะเห็นว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์ทรมาน ยังมีส่วนที่น่ารักน่ายึดถือน่าพอใจอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่อยากตาย คนปุถุชนธรรมดาแล้วไม่อาจจะเห็นว่า ชีวิตนี้เป็นทุกข์ทรมาน นั้นก็ไม่อยากตาย เพราะยังมีส่วนที่น่ารักน่าพอใจน่ายึดครองน่าเป็นอยู่
ไม่ถาม
ถ้าเป็นพระอริยเจ้ามองเห็นความทุกข์
ถามสุดท้ายก็คง หมดหมดปัญหา
ท่านก็ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อจะออกจากทุกข์ ถ้าเป็นพระอรหันต์ชั้นสูงสุดเสียมันก็พ้นทุกข์แล้ว ก็ไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความทุกข์ พระอรหันต์ก็ไม่อยากตาย แล้วก็ไม่ได้อยากอยู่ ไม่มีตัวตนที่จะตายหรือจะอยู่นั่น ความเห็นของพระอรหันต์ แต่ปุถุชนมีตัวตน ก็มีส่วนที่ น่ารักน่าพอใจน่ายึดครองอยู่ จึงไม่อยากตาย มันอยากจะอยู่เพื่อจะยึดครองสิ่งที่น่ารักน่าพอใจ จะเป็นร่างกายชีวิตนี่ก็ดีหรือเป็นสิ่งภายนอกกายก็ดีมันยังมี ยังมีสิ่งที่น่ารักน่าพอใจน่ายึดถืออยู่ ที่สมมติว่าเขามองเห็น ว่ามีสิ่งที่ไม่น่ารักไม่น่าพอใจ เขาก็ไม่ได้คิดว่าถ้าเราตายเสียมันจะหมดเรื่อง มันก็เลยไม่ยังไม่อยากตายเหมือนกัน ที่จะคิดไปตายเอาดาบหน้าไปหาสิ่งที่น่ารักน่าพอใจ ที่อื่นอย่างอื่น หรือว่าถ้าเชื่อแน่ว่าคงจะได้แน่หลังจากตายแล้วมันก็คงจะอยากตาย แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีใครคิดอย่างนั้น ยังไม่อยากตายอย่างนั้นเอง เพราะความไม่กลัวตายมันมี มีมากมีความอยากอยู่มันมาก ไอ้พวกที่ทำบุญไม่มากมากเชื่อว่าตายแล้วไปอยู่สวรรค์วิมานมันก็ยังไม่อยากตาย มีอวิชชา เล่นตลกกลับไปกลับมาอยู่ที่นี่ อวิชชาทำให้เกิดภวตัณหาเกิดวิภวตัณหาสลับกันไปสลับกันมา อยากตายนั่นอาจจะเป็นเรื่อง บังเอิญนิดหน่อย แล้วก็รีบหายไปโดยเร็วอยากอยู่นี่อยู่เป็นเจ้าเรือน ยิ่งเดี๋ยวนี้แล้วเขาไม่อยากตายกัน ก็มีอะไรมากสำหรับที่จะ ยั่วอยากอยู่ อ้าวถามปัญหาที่มันมีประโยชน์เราจะปฏิบัติได้ เพื่อ กำจัดกิเลสและความทุกข์กันบ้าง
สำหรับปัญหานี้ถ้าหากว่าเป็นความอยากตายคือตายไปจากความทนทุกข์ทรมาน ในในกรณีนี้ก็ทุกคนคงอยากจะตายจากความทนทุกข์ทรมาน
ก็ตามข้อเท็จจริง
ตายจากสภาพจิตเช่นนั้น
ตามข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร ที่มีอยู่ในโลกนี้
คนอยู่ในกองทุกข์โดยไม่เห็นทุกข์
ใครอยากตายเพื่อพ้นจากความทนทุกข์ทรมาน มันก็มี นอกจากว่า ความกลัดกลุ้มอวิชชาความโง่หรือโทสะหรืออะไรมัน มันรุนแรงขึ้นมา มันก็ฆ่าตัวตายด้วยความโง่ ไม่ค่อยจะมีไปถึงว่าฆ่าตัวตายเพื่อจะพ้น ไปจาก ความทุกข์ทรมาน ที่เขาฆ่าตัวตายกันอยู่บ่อยๆเนี่ยเป็นความโง่อะไรขนาดหนัก เป็นความกลัดกลุ้มเป็นการบันดาลโทสะ ไม่ได้มองเป็นรูปว่าการ การฆ่าตัวตายนี่จะเป็นการ สิ้นทุกข์ทรมาน ตามความหมายที่ถูกต้อง เป็นเรื่องหุนหันพลันแล่นในอำนาจของอวิชชา ของตัณหา อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น อย่าเอามาวินิจฉัยเลย ยอมรับโดยหลักว่า จะมีสติสัมปชัญญะมีปัญญา เพื่อทำชีวิตนี่ให้มัน มีประโยชน์ก็แล้วกัน